หลังจากที่บริษัท MicroStrategy ได้ทำการประกาศแผนการระดมทุนที่สูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์เพื่อทำการซื้อบิตคอยน์เพิ่มเติม บริษัทซอฟต์แวร์ดังกล่าวได้ระบุว่าการระดมทุนครั้งนี้จะดำเนินการผ่านการเสนอขายหุ้นแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาต่อสาธารณะอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยข่าวประชาสัมพันธ์ยังคงระบุด้วยว่าจุดประสงค์ของการเสนอขายในครั้งนี้เพื่อให้บริษัทสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับงบดุลและซื้อบิตคอยน์ได้มากขึ้น การเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะจะเกิดขึ้นในไตรมาสแรกของปี 2025 หากบริษัทดำเนินการตามแผนการระดมทุนต่อไป บริษัทซอฟต์แวร์ได้ระบุว่าการตัดสินใจในการดำเนินการและดำเนินการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะให้เสร็จสิ้นนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบริษัทแต่เพียงผู้เดียว โดยในช่วงปีที่ผ่านมานั้นบริษัทได้ประกาศแผนการระดมทุนไป 42,000 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลา 3 ปี เพื่อทำการซื้อบิตคอยน์การเพิ่มทุนครั้งล่าสุดนี้ ถือเป็นการสานต่อแผนเดิม ซึ่งหมายความว่าบริษัทสามารถระดมทุนได้มากถึง 44,000 ล้านดอลลาร์เพื่อทำการซื้อบิตคอยน์เพิ่มเติม บริษัทของทาง Michael Saylor ได้ทำการซื้อบิตคอยน์มาเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว โดยในช่วงสัปดาห์นี้บริษัทได้ประกาศว่าได้ทำการซื้อ BTC เป็นจำนวน 2,138 BTC ในราคา 209 ล้านดอลลาร์ปัจจุบัน MicroStrategy ถือครอง Bitcoin อยู่จำนวน 446,400 BTC และบริษัทเป็นมหาชนที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลก โดยปัจจุบันราคาหุ้นของ MicroStrategy ฟื้นตัวจากช่วงปลายปีโดยลดลงมากว่า 8% มูลค่าของทาง NASDAQ แสดงให้เห็นว่าหุ้น MSTR ได้บันทึกกำไรประมาณ 13% ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และปิดการซื้อขายอยู่ช่วงระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ 339 ดอลลาร์สหรัฐ การประกาศของบริษัทเกี่ยวกับการระดมทุน 2,000 ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อบิตคอยน์เพิ่มเติม จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้ราคาของหุ้น MSTR มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ควรกล่าวถึง MSTR เป็นสินทรัพย์หลักที่มีผลงานดีที่สุดเมื่อปีที่แล้ว โดยทำกำไรได้ดีกว่าสกุลเงินดิจิตอลหลัก หรือหุ้นหลักตัวอื่นๆ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 97,850 US ดอลลาร์ โดยในช่วงที่ผ่านมา ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป 0.33% ในช่วงของกราฟ time frame 1 วัน โดยล่าสุดในตอนนี้ CDC Action Zone ของเรายังคงบ่งบอกว่า Bitcoin นั้นมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนได้จากตัวแท่งเทียนที่โชว์สัญลักษณ์เป็นแท่งสีน้ำเงิน ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD หรือ MACD เอง ล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD นั้นได้ทำการที่จะตัดผ่านกับเส้น Signal Line โดยล่าสุดตอนนี้ Histogram ยังคงมุ่งหน้าที่จะกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยศูนย์อีกครั้ง โดยเรายังคงรอลุ้นต่อไปว่าราคาของ Bitcoin จะสามารถกระแทกขึ้นมาเพื่อ ยืนเหนือค่าเฉลี่ย MA 0 ได้หรือไม่ โดยล่าสุดสัญญาณแนวรับและแนวต้านที่สำคัญ อย่างฟิโบนัชชียังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากบิตคอยน์ร่วงลงมาที่โซนระดับราคา 85,552 US ดอลลาร์ และถ้าหากบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปนั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา 105,600 US ดอลลาร์